คุณผู้ชมคะ เนื่องในโอกาสที่บริษัท ลีโอ เบอร์เนททั่วโลกครบรอบ 88 ปีค่ะ ทาง ลีโอ เบอร์เนท ประเทศไทยนะคะ ก็เลยจัดงานที่ชื่อว่า ลีโอ เบอร์เนท Cannes Prediction 2023 ให้มาร่วมกันทายผลนะคะ ของภาพยนตร์โฆษณาที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศที่ไปประกวดที่เมืองคานส์กันค่ะ
ผู้บริหาร The Leo Burnett ประเทศไทยเปิดบ้านจัดงาน Leo Burnett Cannes Prediction 2023 ซึ่งเป็นงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ที่จัดมาอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้ Leo Burnett มาในคอนเซปต์ Be Brave กล้าหาญคานชัย ที่ตั้งใจมาปลุกความกล้าหาญของเหล่าชุมชนคนครีเอทีฟด้วยการร่วมชมงานและระดมความกล้าร่วมทายผลงานที่มีโอกาสมีชัย และคว้ารางวัลที่ยิ่งใหญ่อย่างสิงโตแห่งเมืองคานส์มาครอง ซึ่ง Leo Burnett Cannes Predictions ถือเป็นงานประเพณีของชาว Leo Burnett ที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นหนึ่งในงานที่จะได้มีโอกาสเชิญชวนกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มารวมตัวกัน มาสร้างแรงบันดาลใจ มาร่วมเปิดโลก เปิดใจ ในการชมผลงานความคิดสร้างสรรค์ระดับโลก ซึ่งในปีนี้ที่มีธีม Be Brave กล้าหาญคานชัย ซึ่งมีที่มาจากเพราะประสบการณ์ในการคิดงานครีเอทีฟระดับรางวัลมามากมาย จึงทราบดีว่าหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานของงานที่ดีมีคุณภาพ เริ่มต้นจากความกล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆ กล้าที่จะลอง ซึ่งความกล้านี้ต้องมาจากทั้งเอเจนซี่และลูกค้าที่จะจับมือกันกล้าไปพร้อมๆกันค่ะ